20 ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ชื่อที่ผมประกาศจะเป็นชื่อของ Miss Tiffany ประจำปีนี้นะครับ และ Miss Tiffany 2020 The Next Level ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 10 ค่ะ ขวัญลดารุ่งโรจน์อัมพาค่ะ
และนั่นหมายความว่าหมายเลข 15 คุณอภัสราหมื่นน้อยนะครับ ก็ได้เป็นผู้ครอบครองนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งไปครับ
Miss Tiffany 2020 จะได้รับมงกุฎเพชรจาก God Diamond The Diamond Peacock รถยนต์ New MG ZS 1.5 D Plus พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งจากประตูน้ำโพลีคลินิก โดยนายแพทย์เทพเวชวิสิตค่ะ
รางวัลเงินสด 250,000 บาท สายสะพายพร้อมถ้วยรางวัลครับ และบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนสนับสนุนกรมธรรม์ประกันชีวิต และสุขภาพทุนประกัน 3 ล้านบาทนะฮะ
Gift Voucher ดูแลผิวสุดพิเศษจากโรงพยาบาลผิวหนังอโศก โรงพยาบาลเฉพาะทางโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง Gift Set จากเครื่องสำอางมิสทีน Gift Set จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอมาโด
ห้องพักประจำตำแหน่งจาก Woodlands Hotel and Resort พัทยาเป็นเวลา 1 ปีเต็มนะครับ และช่อดอกไม้จาก Flow Design Florist ครับ และแน่นอนนะฮะสำหรับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ คุณอภัสราหมื่นน้อยนะครับ ก็ได้รับของรางวัลกันไปนะครับ มากมายเช่นกันครับ
ใช่ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ จะได้รับสายสะพาย ถ้วยรางวัลและรางวัลเงินสด 120,000 บาท Gift Voucher จากประตูน้ำโพลีคลินิก คลินิกเสริมความงามโดยนายแพทย์เทพเวชวิสิตค่ะ
กับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับ สนับสนุนกรมธรรม์ประกันชีวิตและสุขภาพทุนประกัน 2 ล้านบาทครับ
Gift Voucher ดูแลผิวสุดพิเศษจากโรงพยาบาลผิวหนังอโศก
Gift Voucher
โรงพยาบาลเฉพาะทาง โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง Gift Set จากเครื่องสำอางมิสทีนและ Gift Set จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอมาโดค่ะ
และขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้อนรับ Miss Tiffany 2020 First Walk ครับ ยินดีด้วยนะครับกับคุณร็อคขวัญระดารุ่งโรจน์อัมพา The next level ครับ ฝันของเธอที่เป็นจริงในค่ำคืนวันนี้ครับ กับการครอบครองมงกุฎอันทรงเกียรติ บนเวที Miss Tiffany ในปีนี้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กับสาวงามทุกคนบนเวทีนะครับ เธอคือสุดยอดนะฮะ และนี่คือภาพแห่งความประทับใจของผู้ครองมงกุฎ Miss Tiffany 2020 และเพื่อนที่เข้าร่วมประกวดทั้งหมดครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ติดตามชมการถ่ายทอดการประกวด Miss Tiffany 2020 The Next Level ในค่ำคืนนี้ผ่านทางช่องทางช่อง 3 HD กด 33 นะคะ ขอบคุณดอกไม้ตกแต่งในงานที่สวยงามอลังการจาก Flow Design Florist ค่ะ
ครับผมขอบคุณชุดพิธีกรจาก Bottom Up ด้วยนะครับ
และชุดพิธีกรผู้หญิง